สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 264 ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้ำกับการบริหารจัดการก็คือน้ำกับความต้องการของทุเรียน คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าในส่วนของระยะนี้ส่วนใหญ่พี่น้องเกษตรกรจะอยู่ในระยะของการชักนำให้ออกดอก เราก็จะมีการควบคุมปริมาณน้ำมาก แต่ เนื่องจากสถานะหรือสภาวะอากาศมีความแปรปรวนสูง ดังนั้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีฝนตก และก็บางพื้นที่ตกเล็กน้อย จนกระทั่งทุเรียนขาดน้ำเมื่อเกิดการขาดน้ำก็จะเกิดอาการ หลุดร่วงทันทีหลังจากที่แตกใบอ่อน วันนี้เราต้องมาดูกันในประเด็น เรื่องของน้ำที่เราจะให้อย่างถูกต้อง และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราให้น้ำได้ถูกต้อง เราก็ต้องไปดูจากภาษาใบ นั่นหมายความว่าเราไปดูที่อาการของใบลักษณะของใบ เวลาของใบที่เขาพัฒนาเขาเจริญเติบโตเขาสดใสหรือเขาสลด แล้วก็มาดูในเรื่องของดอกและในเรื่องของผล แต่สำหรับประเด็นในวันนี้ เราจะนำเสนอประเด็นเดียวคือในระยะของการที่เราจะชักนำให้ออกดอก พี่น้องเกษตรกรครับเราทราบกันอยู่แล้วว่าในระยะที่เราชักนำให้ออกดอกเนี่ยเราจะต้องลดปริมาณน้ำลง เหลือประมาณ 30% หรือ 50% คำว่า 30% นั้นมิใช่หมายถึงรัศมีนะครับ เป็นเรื่องของ ระยะเวลาเราให้น้ำเต็มรัศมีทรงพุ่ม แต่เราลดระยะเวลาลงมา อยู่ในระดับ 30% เช่นเคยให้1ชั่วโมงเราก็จะลดลงมาเหลือ20นาที แต่ถ้าเป็นกรณีกลุ่มผู้ทำสาร กลุ่มที่ใช้ฮอร์โมนตัวแพคโคบูทาโซนก็อาจจะต้องให้น้ำในระดับ มากกว่าธรรมชาติก็คืออาจจะเป็น 50% หรือต่ำกว่านี้ อันเนื่องมาจาก การทำสารเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้อง เข้าใจว่าระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid เขาจะลดลง ประเด็นเราจะรู้ได้อย่างไรในเวลานี้ว่า น้ำที่เราให้ เพียงพอหรือไม่ พี่น้องเกษตรกรครับผมได้นำเรียนแล้วว่า ลักษณะของภาษาใบ ใบที่แสดงอาการสลด นะครับก็คือช่วง 11 โมงเช้าคืออาจจะบวกลบ ลักษณะใบสลดคือใบเนี่ยมีอาการสลดลง แสดงว่าเขาเกิดระดับความเครียด ดังนั้นในวันรุ่งขึ้น เราก็จะต้องมีการให้น้ำให้ในระดับ 30% ถ้าเป็นธรรมชาติ และให้ในระดับที่มากกว่า 30% อาจจะไม่เกิน 50% สำหรับกลุ่มผู้ทำสารเพื่อให้น้ำนั้นไปกระตุ้น คงย้ำว่าเราจะต้องให้ในวันรุ่งขึ้น เพื่อให้เกิดสภาวะความเครียดเล็กน้อย ในกรณีที่พี่น้องเกษตรกรมีการบังคับน้ำนาน หรืออดน้ำนาน แล้วเกิดสภาวะเหตุการณ์ที่ผ่านมาคือฝนตกหนัก พอฝนตกหนักเสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นคือใบภายในจะแสดงอาการเหลืองร่วง ดังนั้น ย้ำต่อไปอีกว่า ในกรณีที่ใบทุเรียนเราไม่มีอาการสลด เราไม่ควรที่จะอดน้ำนานเกิน 5 วัน ในแต่ละพื้นที่ เพราะการที่เราอดน้ำนานเกิน 5 วันนั้น ทุเรียนอาจจะเกิดการขาดแคลนน้ำแต่ที่ใบเขาไม่สลดอันเนื่องมาจากสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมแต่ครั้นเกิดมีฝนตกอย่างรุนแรงหรือฝนตกหนัก ก็จะทำให้เกิดอาการสลัดใบภายในร่วงในระดับ 20% 30% หลายท่านก็ตกใจ นี่เป็นภาวะปกติ ย้ำว่าใบที่ร่วงเป็นใบที่เขาได้มีคำสั่งให้เก็บพลังงานเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้น ในกรณีนี้เราก็คงต้องยึดหลักการใหม่ก็คือเราอาจจะต้องใช้วิธีการคือให้น้ำมากแต่เว้นห่าง แล้วก็รออาการจนกว่าดอกที่เขาพัฒนาออกมาถ้าใบเราไม่เสียหายมาก เราก็สามารถที่จะเข้าสู่การชักนำให้ออกดอกได้ นี่คือประเด็นที่อยากจะนำเรียนย้ำนะครับว่าในการควบคุมน้ำ ในระยะชักนำให้ออกดอก ไม่ควรเกินหยุดน้ำเกิน5วัน และการให้น้ำมากเต็มรัศมีทรงพุ่มอาจจะไม่ต้องทะลุชายทรงพุ่ม โดยการ ลดเวลาลงมาจะเป็นการให้น้ำมากและเว้นห่าง การเว้นห่างเราจะรู้ได้อย่างไรก็คือ 11 โมงเช้าใบสลด อาจจะ 11 โมงครึ่งก็ยังได้หรือเที่ยงก็ยังได้ แต่ถ้าใบไม่สลดภายใน 5 วันเราก็ต้องมีการให้น้ำในระดับ 30% นี่คือการจัดการเพื่อป้องกันความเสียหายอันจะเกิดขึ้นจากการอดน้ำนาน และก็ต้องเข้าใจต่อไปว่า กรณีใบที่พร้อมต่อการออกดอก เรามีการควบคุมน้ำ รัศมีของน้ำ เราจะอยู่แค่ชายทรงพุ่ม เราจะไม่ได้ให้แค่ครึ่งทรงพุ่มหรือเกินชายทรงพุ่มออกไปเพราะจะเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เกิดการแตกใบอ่อนได้นี่คือสาระในส่วนของคลิปนี้สวัสดีครับ